ใครบ้างที่มีคำพูดกับตัวเอง ติดปากเราเลย อะไรก็ได้ กินอะไรก็ได้ อะไรก็ได้คำว่าอะไรก็ได้เท่ากับของเหลือคำว่าอะไรก็ได้เท่ากับของเหลือ โตขึ้นอยากทำงานอะไร อะไรก็ได้ค่ะ ที่เขารับหนูเข้าทำงาน เอาหมด ไม่ได้ หนูต้องรู้ว่าหนูต้องการอะไร ต้องการเจอใคร ต้องการอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน ต้องการเป็นใคร ต้องการเก่งและเชี่ยวชาญในด้านไหน ต้องการสร้างสรรค์ผลงานแบบไหน ต้องการผลลัพธ์ในชีวิตแบบไหน นั่งหลับตา นึกภาพชีวิตคุณสำหรับคุณแต่ละคนความสำคัญในชีวิตไม่เท่ากัน ถ้าคุณไม่มีสเปคสำหรับอะไรเลยในชีวิตคุณ แปลว่าคุณไม่รู้คุณค่าตัวเอง สุดท้ายกลับไปของเหลือ น่ากลัวมาก อะไรก็ได้เท่ากับของเหลือ เหลือเดนเขาอะไม่เอา อย่าเป็นแบบนั้น การไม่เลือกคือการเลือก วันนี้คุณต้องรู้ว่า ถ้าคุณไม่เลือก คุณก็ได้ของเหลือ หลังจากนี้ชีวิตคุณไม่มีแล้วนะคะ เป็นคนง่ายๆค่ะครูรุ้งอะไรก็ได้ เป็นคนง่ายๆ แต่รู้ว่าต้องการอะไรดีกว่ากันเยอะ